สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งสนามกีฬากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู อยู่หม้องนี้ละ เป็นสนามประจำของ หนองบัวพิทยะ ก็สิเวลามาแข่งบอลก็สิมาแข่งกันอยู่นี่ละ ทีมเหย้าทีมเยือนหนองบัวก็สิมาอยู่สนามนี้ สิพาไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด นี่ สนามกีฬากลางจังหวัดหนองบัวลำภู ข้างข้างก็สิมี รูป ตอนเชียร์ฟุตบอล ถ้าภาพเป็นที่ระลึกว่าซั่นเถาะ หนองบัวพิทยะ แฟนคลับ เขาก็สิ ถ่ายตอน มาเชียร์ฟุตบอลหรือไอ้มาเตะตอนนั้นตอนนี้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ก็สิเอามารูปมาติด ไว้ข้างข้างทางขึ้นนี่ละ เตะตอนนั้นเตะตอนนี้ก็ว่าไป แฟนคลับหลาย หนองบัวพิทยะ เอฟ ซี หลายครับ ทางขึ้นไปอัฒจันทร์ ภาคสนามครับ นี่ก็จะเป็นอัฒจันทร์ทางหน้าครับ สวยงาม ก็ได้เขียนว่าสโมสรหนองบัวพิษ เอฟ ซี ก็จะมี อัฒจันทร์ยาวออกแต่ละข้าง ช่วงสนามหญ้าก็สิตอนนี้ก็เขาเจ้าก็กำลังตกแต่ง สงสัยสิมีการ แข่งกันอยู่ ทีมไหนสิมาเยือนหนองบัวก็บ่รู้ เพิ่นกำลังตัดหญ้าแต่ง นี่แหละครับ สนามกีฬากลางหนองบัวลำภู เวลาแข่งรายการนั้นรายการนี้ คันมาแข่งหนองบัวก็มาแข่งหม้องนี้ จุดนี้ก็สิเป็นจุดของ วี ไอ พี อาจสิเป็นประธานการแข่งขัน อาจสิมานั่งอยู่จุดนี้ แขกผู้ใหญ่ว่าซั่นเถาะ ก็สิมานั่งอยู่หม้องจุดนี้ ชั้นบนก็มีอีก จักสิให้ไผดอกนั่งหม้องหั้น <laughs> เอ้า ไผนั่งก็ได้ สิมีระดับละ จั่งสิให้ขึ้นไปนั่งสูง สนามกีฬาก็กว้างขวางดี มีสปอตไลต์ คันถ้าแข่งมืดก็สิเปิดไฟเปิดสปอตไลต์ อัฒจันทร์ก็ยาวอยู่ช่วงมุงหลังคา พอบรรจุคนได้หลายอยู่ เอาไว้แค่นี้กันนะครับเนาะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ สวัสดีครับ